ไหลตัวกันเลยนะครับเนาะเนี่ยนี่เขียวเข็มนะครับ อี เอส หัวให้งานก่อสร้างนี่ครับ นะครับบอกระวังตัวไว้นะครับเป็น ธุรกิจของมันนะครับ เป็นการค้าหาเงินของมันนะครับได้เขี้ยของยาเสพติดอีกทางหนึ่งครับ นะครับ มา V2K นะครับ อี เอส นะครับขาเฮี้ยนเยนี่ นะครับซุ่มปากดีคนตายรู้ๆก็เพราะซุ่มนี่นะครับ ซุ่มนี่แหละเฮ็ดคนตายนะครับ อี เอส นะครับ ชัดนะครับ ผ้าเฮี้ยนทางเฮี้ยนอีเขียวเข็มเนี่ย นะครับ เด่นละครลบซ้อนแล้วในเฮี้ยนน กำลังบีบ แทรกคลื่นเอ้ยแทรกลมหายใจนะครับ มันมีข้าราชการบ่บ่อ้างจ้าได้ก่อ ทางตรงหน้าแดง ผู้ใดอยู่หันครับ แซมผู้เชียถาเพ่งใสครับ ลูกผู้ใดอีกบุเป็นไม่ยิ่งอยู่หันอีทิพย์บ่ ยี่แหลมบ่ ตัวตัดแปลงคลื่นก็อยู่ในบ้านนี่ครับมันว่ามันถูกกฎหมายป่ะครับตัวแปลงคลื่นนะครับ นะครับ พ่อมันว่าขยะนะครับ ขยะมาครับกบฏนะครับ มันเหนือกว่าขยะอีกนะครับ เอาพิษเอาไพ่เอาโรคไพ่ไข้เจ็บมาใส่ในบ้านป่ะครับ ไม่รู้ว่าคนพ่อคนแม่บอกได้ รับข้าราชการนะครับ มันอ่านหนังสือไม่ออกนะครับ ข้าราชการทุกวันนี้ หาแดกกับคนไม่มีนะครับ ข้าราชการ รุ่นใหม่ไฟแรง นำโรคภัยไข้เจ็บมาใช้นะครับถือว่าดีนะครับ ของกบฏของมันนะครับ เอาชีวิตคนอื่นมาหล่อเลี้ยงอยู่ข้างหลังเฮียนนะ นะครับ แทรกมาแล้วข้างเฮียนหลังกำแพง ไอเล่ฮือผู้ใดอีก ทางผู้ใด ทางเก๋น้อยฮือผู้ใด ทางไผมันอ้างว่าเป็นนาเปียกนะครับทางเนี่ย นะครับนี่ปัญหา เลี้ยงหีเลี้ยงแตดหีนมไผ่แมงกูไม่รู้นะครับ ว่ามังมีสีสุขว่ามันเป็นคนลำคนรวยนะครับ คนมีหน้าอีเอส นะครับ วงการยาเสพติดของเขาเนี่ยนะครับ วิธีหากินของเขานะครับ V2K ใส่ขึ้นใส่สัญญาณนะครับ ฝากไว้น้ำเลยครับ บ้านหนองแวงตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น